ธัมมาจโรกาธิปติสหัมปติตัดอัญชลีอันทิวรัง อายาจถะสันติทะสตาปรัชตะ ชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2506 ตรงกับวันที่ 27 มีนาคม วันพฤหัสบดีเป็นปัจจุบันวาร พระพุทธศาสนายุคการนับจำเดิมแต่ปรินิพพาน อันสาธุชนจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ในโลกนี้มีความลวงเป็นบ่วงรัด ผูกเหล่าสัตว์เวียนว่ายในสงสาร เกิดแล้วตายติดต่อทรมาน ความพยานเป็นเพลิงเร่าเริงใจอุปาทานยึดติดเกาะจิตใจ จากนี้ไซความลวงทั้งปวงเอ่ย ขอโอกาสถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระประสิทธิศิลคุณ เจ้าคณะพ่อท่านเจ้าคุณพระสุนทรสมาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตาก หลวงพ่อพระครูไพโรจน์ศาสนานุกูล เจ้าคณะอำเภอแม่ มาแสดงชี้แจงเพื่อเกิดให้เป็นกองบุญองค์สำคัญของคณะสงฆ์จังหวัดตาก เป็นพระเถระองค์สำคัญของศรัทธา วัดอมราวดี ห้วยม่วงที่ประกอบกิจการพระศาสนา สืบสานคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
การถวายกัณฑ์เทศน์ร่วมกันนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพ่อกำนัน บุญปันละน้อยอดีตประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่สอด เพราะ พระอาจารย์สุธีวุฒิคุณนะครับ พระครูสุธีวุฒิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพธิคุณรองเจ้าคณะอำเภอแม่สอด ท่านมีความเมตตาของวัดอมรวดีนะครับมารับมอบ กัณฑ์เทศน์นะฮะด้วยความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับพระครูสุธีวุฒิคุณ นะครับ
เอวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วิ
วัฏติอายุวันโน สุขังเม อากาสิเม ยาติเมตาสขาจะเม เปตา นังตากิเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวังเตตันติยาตโย
ท่านแรกดร.สภสิริ อรชัยพันลาภนายก เทศมนตรีตำบลท่าสายลวด 2นายกำพลเขียวมุนกำนันตำบลท่าสายลวด2ท่าน ขอเรียนเชิญครับ
และขอกราบอาราธนาพระเถรานุเถระจำนวน2รูปดังขอกราบอาราธนาพระครูไพโรจน์ศาสนานุกูล รตินทโร เจ้าอาวาสวัดแม่ตาวเจ้าคณะอำเภอแม่สอด 2พระครูกิติธรรมลำดับที่1ขอกราบอาราธนาพระครูไพโรจน์ศาสนานุกูล รตินทโร วัดแม่ตาวเจ้าคณะอำเภอแม่สอด 2พระครูกิติธรรมคุณกิติปาโร เจ้าอาวาสวัดเกศแก้วบุรพาที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแม่กุ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ครับลำดับจากนี้จะเป็นการทอดผ้าไตรรองในชุดที่ 17 ซึ่งเป็นชุดสุดท้าย ก่อนที่จะมีพิธีอันสำคัญยิ่งต่อไปนะครับ เรียนเชิญผู้เชิญไตรอีกสองท่านครับ
และขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระวัชรบุราจารย์
ทอดผ้าไตรแนวขวางนะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาของโต๊ะนะครับ
วัดท่าปุย รองเจ้าคณะจังหวัดตากปิยจาโร วัดดอนมูลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตาก
ครับทุกท่านครับได้ ทอดผ้าไตร ซึ่งเป็นสองไตรสุดท้ายในวันนี้เป็นชุดที่ 17 นะครับเดินไปที่ โต๊ะ ซึ่ง ท่านผู้เกียรติได้ทอดผ้าไตรรองไว้สองไตรนะครับ ครับทุกท่านครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายได้รับเท่าเทียมกัน จะช้าหรือเร็วก็หนีไม่พ้นที่พระคุณเจ้าพูดว่าสัจธรรมนะครับ อะไรก็ตามที่เราหนีไม่พ้นเราควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นี่คือศิลปะการอยู่ใน
ที่นะครับของกองพิธีการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากจะเป็นผู้ชี้แจงในการ รอรับกล่องเพลิงพระราชทาน ถือว่าเราเป็นศิษยานุศิษย์ของพระครูสุวิมลกิตติสารคือครูบาจันล่ากิตติสาโรนะครับ
มืดมุดไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับ ครับ เดินผ่านแถวทุกท่านไปให้ทุกท่านซ้ายหันนะครับซ้ายหันไปทางเมรุนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำกล่องเพลิงพระราชทานวางไว้ที่โต๊ะปฏิบัติและไหว้หนึ่งครั้งซึ่งทุกท่านไม่ต้องไหว้พร้อมเจ้าหน้าที่นะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่จะถอยมาตรงกลางและไหว้ที่หีบศพพระราชทานนะครับให้ทุกท่านไหว้พร้อมเจ้าหน้าที่นะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่จะออกไปรอทางด้านซ้ายเพื่อปฏิบัติในขั้นตอนต่อไป เพื่อนซ้ายหันเลยครับ นะครับซ้ายหันครับ ซ้ายหันไปเลยครับ ซ้ายหันเลยครับ
ซ้ายหัน
ทุกท่านไว้พร้อมจำที่นะครับ จากนั้นให้ทุกท่านกลับหลังหันครับ แล้วก็เดินกลับไปนั่งประจำที่นะครับจะเป็นการเสร็จแต่ตอนนี้ให้ทุกท่านหันไปทางด้านเมื่อกี้เหมือนเดิมครับ
หลังจากนั้นเจ้าที่พระ เพลิงศพจะขึ้นประจำที่ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ ประธานฝ่ายฆราวาส ทอดผ้าไตรเอกบังสุกุล ประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าไตรเอกออกจากบริเวณ ประธานฝ่ายฆราวาส นายอำเภอแม่สอดจะประกอบพิธีพระราชเพลิงศพ ขณะที่ประธานประกอบพิธีพระราชศพนั้นเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ
ใช่ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทาน โปรดพระราชทานเพลิงศพพระครูสุวิมลกิตติสาร จันทร์หล้า กิตติสาโร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าสองยาง และเจ้าอาวาสวัดอมราวดี ณ เมรุชั่วคราว วัดอมราวดี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
นามพระครูสุวิมลกิตติสาร จันทร์หล้า กิตติสาโร เกิดวันจันทร์ที่ 28 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2484 ณ บ้านห้วยม่วง หมู่ 6 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัด
ลำดับนี้ศิษยานุศิษย์คณะกรรมการวัดอมราวดีบ้านห้วยม่วง ขอเรียนเชิญ ประธานในพิธี นายสัญญา เพชรเศษ นายอำเภอแม่สอด ได้ขึ้นทอดผ้าไตรเอกบังสุกุล และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระประสิทธิศิรคุณ เจ้าคณะจังหวัดตาก องค์ประธานในพิธีพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญประธานในพิธีนายสัญญา เพชรเศษ นายอำเภอแม่สอดได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ ร่วมประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับ ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ เจ้าหน้าที่ ให้ทาง พระสงฆ์และสามเณรได้วางดอกไม้จันทน์พร้อมทุกท่านนะครับ ใจ รอสักครู่นะครับ ขอพานวางดอกไม้จันทน์ครับ คุณเล็กครับ ลำดับนี้นะครับ พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจะวางดอกไม้จันทน์ก่อนอันดับแรก ขอรอสักนิดนะครับ เนื่องจากว่า จะเพื่อความสะดวกในการวางดอกไม้จันทน์นะครับ จะจัดเตรียมให้พร้อมนะครับ ให้พร้อม ไม่แออัดยัดเยียดนะครับ เชิญนั่งครับ ทุกท่านครับ หลังจากที่ พระภิกษุสงฆ์และสามเณรได้วางดอกไม้จันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอได้เชิญท่านผู้มีเกียรติซึ่งแต่งชุดปกติขาวนะครับ ชุดปกติขาว เครื่องแบบสีกากีนะครับ พร้อมกับพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับนะครับ และขออนุญาตนำเรียนว่า ในคืนนี้เวลาโดยประมาณ 19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ผมจะไม่บอกว่า 20 นาฬิกาครับ 19 นาฬิกา 30 นาที จะมีการประชุมเพลิงจริงนะครับ หรือเผาจริง นี่ครับ ถ้าเราพูดกันก็คือการเผาหล่อประกอบพิธีนะครับ คืนนี้ใน การประชุมเพลิงเผาจริงเวลาโดยประมาณ 19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ จะมีพระสงฆ์เมื่อเผาจริงแล้วจะมีสวดหน้าไฟ ก็สวดอนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีของคืนนี้นะครับ ขอให้ดวง
คุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่ให้ความเมตตามาพิจารณาสังขารของพระครูสุวิมลกิติสาร หรือครูบาจันทร์หล้า กิตติสาโร และขอกราบขอบคุณท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่าน ตั้งแต่ประธานลงไปนะครับ นายสัญญา เพชรเศษ นายอำเภอแม่สอด นายภาคภูมิ บุญประมุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตาก เขต 3 และท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่สละเวลา มาร่วมในวันนี้ หลังจากวางดอกไม้จันทน์แล้ว ขอให้ทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ตลอดจนครอบครัวที่อยู่ทางบ้านของท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป หากแม้มีข้อผิดพลาดบกพร่องประการใด คณะกรรมการวัดห้วยม่วงขอน้อมรับ และขออภัยมา ณ โอกาสนี้ หากแม้บุญกุศลใดพึงมี ขอถวายแด่พระครูสุวิมลกิตติสาร หรือครูบาจันทร์หล้า